สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ เจนอยู่กับคุณพี่เก๋นะคะ นี่คุณพี่เก๋นะคะ เป็นแม่ค้าสุดสวยเลยนะคะ นี่มีของมากมายเลยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว 64 นะคะ มีผักมีของอะไรเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะ เจนจะมาสัมภาษณ์คุณพี่เก๋นิดนึงนะคะ ว่าหลังจากที่คุณพี่เก๋อะค่ะ ดื่มพญาอินทรีอะค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรพญาอินทรีเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีค่ะ ปวดข้อปวดเข่าหายค่ะ
อืม
ประจำเดือนมาปกติดี
ค่ะ
ดีมาก
อ๋อก่อนหน้านี้คุณพี่เก๋มีอาการยังไงคะถึงตัดสินใจดื่มพญาอินทรี
ปวดเข่าค่ะ
อ๋อปวดเข่าใช่ไหมคะแล้วรู้จักเครื่องดื่มพญาอินทรีจากใครคะ <laughs> จากน้องอะไรคะน้องเจนใช่ไหมคะ
จากน้องเจนค่ะ
น้องเจนมาแนะนำใช่ไหมคะคุณพี่เก๋ก็เลยสนใจ คุณพี่เก๋ดื่ม2แพ็คแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดื่มแพ็คที่2แล้วสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะคุณพี่เก๋
สุดยอดเลยค่ะ
คุณพี่เก๋จะต่อแพ็คที่3ไหมคะ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ต่อแน่นอนค่ะ
ก็ไงก็น้องเจนก็ขออวยพรให้คุณพี่เก๋สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มพญาอินทรีนะคะ แล้วก็ให้ดีกับสุขภาพนะคะ เห็นคุณพี่เก๋บอกว่านอนหลับสบายด้วย
นอนหลับสบาย
อ๋อ โอเคค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาสัมภาษณ์คุณพี่เก๋ใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดค่ะ